ผมก็เลยลุกขึ้นมาไหว้พระแล้วก็นอนต่อ แต่ในสมองก็คิดอยู่เรื่องเดียวจนทำให้นอนไม่หลับ ผมเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาก็พบว่าตอนนั้นมันเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว ผมเลยพยายามที่จะไม่คิดอะไร ปล่อยสมองให้โล่งๆเพื่อที่จะได้นอนหลับลงไปเสียที สักพักผมก็เหมือนหลับๆตื่นๆคือตอนนั้นผมนอนตะแคงข้างแล้วหันหลังเข้าประตู สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังจะเปิดประตูเข้ามา ผมเลยพลิกตัวนอนหงายขึ้นมา แล้วสายตาของผมก็หันไปเห็นเข้ากับอะไรบางอย่างที่ประตูห้อง ภาพที่เห็นก็คือเจ้าโต้งกำลังเปิดประตูห้องผมเข้ามา เสื้อที่เขาใส่ก็คือเสื้อทหารตัวเดียวกันกับที่ผมได้สวมให้มันไป พอเปิดประตูเข้ามาเสร็จเจ้าโต้งก็ยิ้มแล้วเดินมาทางผม ตอนนั้นผมดิ้นตัวไม่ได้เลยแม้แต่จะตะโกนออกมาก็ทำไม่ได้ และมันก็น่าแปลกที่ตอนนั้นห้องผมปิดไฟอยู่แต่ผมกลับมองเห็นเจ้าโต้งได้อย่างชัดเจน เจ้าโต้งเดินมาทางผมแล้วก็มานั่งคร่อมตัวผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม